สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้ะสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้ะทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยตามเคยเนาะจ้าอ่าคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกสี่นอยวันที่ยี่สิบหกเดือนหนึ่งวันพฤหัสสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับแนวทางของ แอดจอยพารวยตามเคยเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชม ฮานอยของวันที่ยี่สิบหกมื้อนี้เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ ยี่สิบห้ากันก่อนเนาะ สำหรับแนวทาง อ่าวันที่ยี่สิบห้าสูตรแยกสี่นอย สำหรับนอยเฉพาะกิจแอดจอยให้เด่นรูดอยู่ที่แปดกับเจ็ด ผลจากสามตัวบนออกห้าเจ็ดสอง เจ็ดสองแอดจอยจับคู่เข้ากันไปตรงๆตัวเน้นเต็มๆอ่าฮะ อ่าบัดมือแรกอะ อ่าน้อยแรกกระแทกใจกันเลยทีเดียวเนาะจะเจ็ดสองตรงๆตัวเน้นเต็มเต็มเด่นเจ็ดรูดเจ็ดมาจ้าลางรูดไปเนาะจ้าสามสี่สำหรับน้อยพิเศษ น้อยพิเศษของแอดจอยรูดไปเนาะ เด่นสี่รูดสี่นี่มาอยู่ในหลักร้อยหลักสิบเนาะจ้าสำหรับอ่าหลักร้อยเนาะสำหรับน้อยพิเศษ สำหรับน้อยปกติสองกับหนึ่งรูดผลจะสามตัวบนออกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแอดจอยจับคู่เข้าเข้าไปที่หนึ่งเจ็ดอ่า วันแรกกระแทกใจกันเลยทีเดียว สามอ่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งน้อยปกติเราจะเด้งบนจ้าเด่นหนึ่งรูดหนึ่งของเฮามาจ้า ล่างออกสองอ่าแปดสองแปดสองแอดจอยจับคู่รูดไปเนาะจ้ะเนาะพีพีเอฟซีจ้าโอ้โหน่าเสียดายเป็นอย่างมากเนาะจ้า สองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดมาสองแปดเด่นสองรูดสองของเฮาเด้งสำหรับ วี ไอ พี อ่าสำหรับน้อยปกติเราจะสายรูดของเฮา เด้งเราจะล่างแปดสองสองแปดสำหรับน้อย วี ไอ พี อยู่ที่เก้าแปดรูด ผลจากสามตัวบนออกสองเก้าศูนย์เก้าศูนย์แอดจอยจับคู่เข่ากันไปตรงๆโอ้โห สวยงามพระรามเก้า เก้าศูนย์ตรงๆจ้าเด่นเก้ารูดเก้าของเฮามาจ้าสองตัวล่างออกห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 กแอดจอยจับอ่าติดเบิ้ลเนาะจะเนาะพี่พีเอฟซีจ้าโอ้โหมือนี่ติดเบิ้ลเบิ้ลมาเต็มเต็มแต่ว่า แอดจอยบ่ได้บอกให้พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิ้ลรูดเบิ้ล ไว้เนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจกับน้อย วี ไอ พี ติดเบิ้ลอยู่ที่แปดแปดเบิ้ลมาเต็มเต็มหกหก อ่าหยุดไปหลายวันเนาะแอดจอยกะอ่าวันวันอยู่สำหรับฮานอยมื้อนี้บอกคิดว่า เขาสีมาเบิ้ลเนาะจ้าสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามแอดจอยนานๆเนาะจะสิฮู้ว่าแอดจอยให้เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลตัวใดสีมาตัวใดเนาะจะสำหรับเลขเบิ้ลสีมาน้อยใดน้อยใดเนาะอ่าแต่ว่าของแอดจอยก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะเพราะว่าแอดจอยก็บ่ได้บอกให้พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิ้ลรูดเบิ้ลไว้เนาะจ้า ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางฮานอยกับแอดจอยในวันที่ยี่สิบห้าเนาะจ้ามื้อนี้ถือว่าสุดปังอลังการกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสวยงามพระรามเก้ากันเลยทีเดียวเนาะจ้าเปิดมาครั้งแรกก็กระแทกใจกันเลยทีเดียวเนาะจ้าหลังจากหยุดไปหลายวันเนาะจ้าอ่ะเปิดมามื้อนี้ก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสามน้อยเต็มๆจ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่ ยี่สิบหกกันเลยเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดหมดในแอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าปังๆขนาดนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้า วันแรกกระแทกใจกันเลยทีเดียวปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสามน้อยเต็มๆมื้อนี้มาลุ้นกันต่อเนาะจ้า สำหรับนอยเฉพาะกิจมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่สาม สอง อ่ามื้อนี้ติดเบิ้ลเนาะจ้าเนาะพี่พี่ เอฟ ซี จ้าสำหรับไซเบิ้ล ถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลอันนี้แอดจอยขออธิบายก่อนเนาะจ้า ถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็สามารถกันเบิ้ลรูดเบิ้ลได้เนาะจ้ามื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลอยู่สองน้อยก็คือน้อยปกติกับน้อย วี ไอ พี เด่นสามรูดสามมีสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า กำลังอธิบายแนวทางดีๆฮะ โทรมายังยำนี่เนาะ สองสี่ สองห้า สองสี่สองห้าสองหก สองเก้า สองศูนย์ สำหรับน้อยพิเศษจะอยู่ที่หกกับห้า เด่นหกรูดหกมีหกสอง หกสาม หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เด่นห้ารูดห้ามีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสาม สำหรับน้อยปกติจะศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สำหรับ เลขเบิ้ลเนาะจ้ะอย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปเนาะจ้าว่าถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลเนาะจ้ะหน่วยใดติดเบิ้ลก็สามารถกันเบิ้ลแล้วก็รูดเบิ้ลได้เนาะจ้าแต่ว่า แอดจอยขอห้อยเบิ้ลกันเบิ้ลไว้ตัวที่แอดจอยคำนวณได้เนาะจ้าเพราะว่าเลขเบิ้ลเนาะ เบิ้ลนี้อาจสิจับทางยากไปนิดหนึ่งเนาะจ้าบางเทื่อแอดจอยคำนวณได้อีกตัวเขาก็สิอาจมาอีกตรงข้ามเนาะจ้ามีวิธีเดียวก็คือถ้ามักเบิ้ลก็คือกันเบิ้ลรูดเบิ้ลอย่างเดียวเนาะจ้าสำหรับ สายเบิ้ลของเฮาเนาะจ้าถ้าบ่มักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็ปล่อยผ่านเนาะจ้าอันนี้ก็แอดจอยอธิบายให้ไปเพื่อเป็นแนวทางเด้อจ้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก เด่นเก้ารูดเก้ามีเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ วี ไอ พี จะศูนย์ศูนย์เก้าเก้า สำหรับเบิ้ลเก้าเก้าก็อย่าระวังตีลังกาเนาะจ้ะแต่ว่าเมื่อวานนี่หกหกมาเต็มๆแล้วเนาะ เด่นศูนย์รูดศูนย์มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก สำหรับเด่นเก้ารูดเก้ามีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหกจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า ตัวเด่นตัวเน้น วี ไอ พี เก้าหก เก้าสาม เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ห้าสาม ห้าแปด ห้าเจ็ดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า หกศูนย์ สองศูนย์ สองเก้า สองสี่ สามห้า สามหก สามแปดจ้านี่คือแนวทางฮานอยของวันที่ยี่สิบหกอะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับฮานอยลงไปวันแรกอะปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวัน ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า